สวัสดีครับ จื่อออมนะครับ ศราวุฒิ วิชัยดิษฐ พื้นเพเป็นคนบ้านเฮาเลยครับ แต่ไปเติบโตที่อื่น แล้วก็ถึงจุดหนึ่งของชีวิตก็ได้ ปิ๊กมาทำสิ่งที่ฮักที่บ้านเกิดครับ จริงๆผมฮักดนตรีครับ ผมฮักดนตรีแล้วก็ ขอแค่ว่าได้อยู่ใน part ไหนของดนตรีอะ มันก็คือสิ่งที่ผมฮักอย่างตอนนี้ก็คือการทำกีตาร์ จริงๆผมรู้จัก กีตาร์ Handmade นานมากครับ ผมเริ่มต้นจากการที่ผมเริ่มเล่นเล่นกีตาร์หลายๆแบรนด์เลย ตั้งแต่ตอนหัดเล่นก็คือมหนึ่ง ตอนผมอยู่มสามเนี่ยมีครูดนตรีเข้ามาคนหนึ่งครับ ชื่อครูเชนยุทธการจีนาติเนาะ แกก็ได้เล่าเรื่องราวการสร้างกีตาร์ให้ฟัง แล้วครูคนนี้ครับก็เปิดโลกดนตรีให้ผม สอนทั้งบลู แจ๊สคลาสสิกและพื้นฐานต่างๆให้ผม แล้วพอผมโตขึ้นมีโอกาสได้เดินทางไปเล่นดนตรีหลายที่ มีคนรู้จักนักครับ แล้วก็เป็นความโชคดีที่ได้ไปเจอพี่ๆหลายๆคนในช่วงตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาในการทำกีตาร์ก็ได้คำแนะนำจากหลายๆคนสุดท้าย หนีมาพ้นครับ ช่วงทำงานประจำ ก็มีเวลาว่างก็ไปฝึกทำกีตาร์จนมาถึงตรงวันนี้ครับ กีตาร์ที่ผมทำเป็นกีตาร์ handmade ครับก็คือกีตาร์ทำมือนั่นแหละ ทุกขั้นตอนจะเป็นงาน handmade หมดเลย แต่ก็จะมีการใช้เครื่องมือใหญ่ช่วย ซึ่งหลักๆของผม จะมีการทำกีตาร์ handmade และการสอนทำกีตาร์ handmade ครับ กีตาร์ handmade ค่อนข้างจะมีความเป็นเอกลักษณ์สูง หรือมีความเป็น unique ครับ คนเล่นต้องการสร้างความเป็นเอกลักษณ์ในเครื่องดนตรีที่เขาใช้โชว์ครับ ซึ่งพวกนี้จะเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียด ส่วนมากที่ผ่านมาก็จะมีลูกค้าหลายกลุ่มครับ มีทั้งศิลปินและก็คนที่ ชอบกีตาร์นักสะสมประมาณนี้ครับ ศิลปินก็จะมี เขียนไขและวานิชพิชาฮาโมครับ มีสุขเสมอ และก็มีอีกหลายๆคนครับ ในในตัวกีตาร์ครับ มันจะมีเขาเรียกว่า tag โลโก้เนาะ tag โลโก้ผมจะมีข้อความข้อความหนึ่งเหมือนเป็นสโลแกนเลยครับ ผมเขียนไว้ว่า share my mind for your sound ก็คือ แชร์แบ่งปันจิตวิญญาณของผมอะ คืออยู่ในบทเพลงของคุณ ที่ผ่านมาครับ เสียงกีตาร์ของผมเดินทางไปกับหลายๆบทเพลงของใครหลายๆคน ผมหวังว่าในอนาคต เสียงกีตาร์ของผมจะเดินทางไปทั่วโลกสีครามใบนี้ครับ กีตาร์ handmade เนี่ย องค์ประกอบมันเยอะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม้ไม้หน้าไม้ข้างไม้หลังนะครับ ทุกชิ้นส่วนของกีตาร์เนี่ยจะส่งผลต่อเสียง ภาพลักษณ์ความสวยงามองค์ประกอบต่างๆครับ จนออกมาเป็น กีตาร์ handmade เวลาผมทำกีตาร์เนี่ยผมจะนึกถึงอยู่ สองสาม เรื่องครับ กีตาร์จะต้องได้โทนเสียงย่านเสียงที่ที่ครอบคลุมเบสกลางแหลม สอง กีตาร์จะต้องมีความแข็งแรง ลูกค้าจะต้องใช้ได้สิบปียี่สิบปีสามสิบปีสามขาดมาได้เลยงานต้องดูเนียบและสวยแนวคิดการทำกีตาร์ของผมอะครับ ผมจะมีพีระมิดสามเหลี่ยมสามด้านครับหนึ่ง ทักษะเครื่องมือช่าง สองทักษะเรื่องดนตรี สามมุมมองทางด้านศิลปะ ถ้าเรามีองค์ประกอบที่ดีสามสิ่งนี้ตามมาแล้วครับ ภาพของกีตาร์ เสียงของกีตาร์ที่เราได้ยินในหัวเนี่ย มันจะออกมาตรงตามความต้องการของเรา ตอนที่กีตาร์เสร็จแล้วครับ งานล่าสุดที่เป็นงานแปลกใหม่จริงๆเลยก็คือเป็นงาน tradition เป็นเครื่องดนตรีของปกากยอครับชื่อว่าเตนา ส่วนของเจ้าของหรือคนที่เปิ้นให้ ออกแบบนะครับเปิ้นอยากรวมวัฒนธรรมพื้นถิ่นของปกากยอเข้ากับ เทคนิคการทำกีตาร์สมัยใหม่ว่าโทนจะออกมาเป็นแบบไหน จะมีมาตรฐานที่เที่ยงตรงขึ้นก่ออย่างเช่นเรื่องเสียงสามารถจูนได้ตรง ได้เสียงที่แบบ กำหนดได้เหมือนกีตาร์ก็อย่างเงี้ยครับ จริงๆอยากฝากคนที่สนใจครับมาต้องสนใจสร้างกีตาร์ก็ได้ครับแต่ถ้าอยากเรียนรู้เข้ามาแวะมาพูดคุยกันได้ตลอดครับผม friendly สบายๆคือบางทีผมคือผมกลับมาบ้านแล้วผมอยากให้ วงการดนตรี ศิลปะวัฒนธรรมบ้านเฮาอ่ะมันได้พัฒนาไป ไปอีกระดับหนึ่ง ดังนั้นถ้ามีความสนใจหรืออยากแลกเปลี่ยนอ่ะผม ยินดีต้อนรับครับ